สิบบาทเลยครับกับย่างไก่ย่างนะจ๊ะ
สองร้อยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง SpeedFood Channel นะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดหน้าองค์การโทรศัพท์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ตลาดนี้มีของกินมากมายหลายอย่างโดยเฉพาะตอนเย็นๆเนี่ย คนเดินเยอะมากๆเลยนะครับผมพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านพี่ยาวหัวหมูนะฮะหัวหมูต้มนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังฝั่งโน้นนะครับ ร้านขายถูกมากๆเลยทุกคนขายถูกจนราคาเซอร์ไพรส์ผมเลยนะฮะจับกล้องมาได้ก็ถ่ายให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันเลยครับขายเพียงขีดละสามสิบบาทนะสำหรับหัวหมูพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ที่ตลาดหน้าองค์การนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศนะครับหน้าร้านของพี่ยาวหัวหมูร้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ
อยู่เท่านี้เลย ขึ้นที ตายพอดีขึ้นเป็นนี่เลยขึ้นเป็นเห็ดเลย
ไก่ย่างมีนะครับยี่สิบบาทเลยจ้า
ไอ้ถุงวิวรวมหรือแยกครับ อาทีละสองบาท
ไก่ย่างสิบบาทเลยพี่เข้ามาเลือกได้นะครับกับย่างไก่ย่างสิบบาท ไก่ นี่ย่างนะไก่ก็ไม่รู้
คนจะมาเลย
พี่เข้ามาเลือกกันได้ที่สิบบาทเลยครับ
ครับเร็วเร็ว ครับ
ย่างไก่ย่างสิบบาทเลยครับพี่คำเลือกกันก่อนนะครับผมสะโพกมีจ้าข้าวเหนียวห้าบาทนะ
สามขีดครึ่งครับ
เลือกได้เลยจ้า
ร้อยสิบบาทครับ ครับสัปดาห์ จะสิบห้าเนี่ยแต่ว่ามันไม่เห็นดี
ไก่ย่างสิบบาทพี่เลือกได้ครับทำเลือกได้เลยจ้า
ร้อยสิบบาท
ตับย่างไก่ย่างนี้นะครับพี่
ช้าหน่อยมาคนเดียวด้วย
ครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับ ไก่ย่างสิบบาทเลยพี่ตับย่างไก่ย่างเลยจ้าข้าวเหนียวห้า เนื้อไก่นะครับ
อันนี้คืออก
อันนี้อกอันนี้สะโพกครับ
อ่า
ตรงอกสะโพก
โอเค
มาเลือกกันได้ที่ไก่ย่างสิบบาทนะครับ
บาทอันนี้
ขีดละสิบห้า
ครับ
เหนียวห้าบาทนะครับ
要多少？但是叫什么？取一百克十五泰铢。ครับ
เนื้อแก้มครับ
啊，呃，
ขีดละสามสิบ
脸颊也就是一百克三十，两百克，那要不这个要不要三百克会多一点？
ไก่ย่างสิบบาทเลยพี่ตับย่าง
ครับ
ได้ครับ
ได้
ไก่ย่างสิบบาทนะพี่เลือกกันก่อนนะครับ
YouTube
上次吃感觉。
สิบบาทเลยครับกับย่างไก่ย่างนะจ๊ะ ย่างมีนะครับพี่สิบบาทนะครับ
เอาอะไรดี
เออนั่นก็ได้
สองร้อยครับ
เอามาเลือกกันได้ที่สิบบาทเลยจ้าไก่ย่างนะครับ
เอาวันนี้แฟนไม่อยู่เหรอ
ครับไปดูร้านที่ชลบุรีอีกครับ
อ๋อ
ที่ชลบุรีมีปัญหาครับมีไหลไปเปิดที่ชลบุรีด้วยครับ สองร้าน ถ้าร้านผมจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นถาดแบบนี้ อย่าง
ซื้อกันบ่อย
โอ้แพงครับใบหนึ่ง
เออ
แพงมาก แค่สิบสามบาทผมขึ้นมาสองบาทเอง
รอ
ที่ขายขีดละสิบสามบาท
พี่ยาวฮะพี่ลงหัวหมูวันละกี่หัวครับเนี่ย
ก็วันละสิบกว่าหัว
สิบกว่าหัวเลยเหรอพี่ ขายขีดละเท่าไหร่ฮะ
สามสิบบาท
สามสิบบาท ก็คืออย่างนี้ก็คือขีดละสามสิบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เนี่ยสามสิบหมดเลย
ลูกค้าก็มาเขาก็จะซื้อเลย
แต่ถ้าเป็นหนังแบบนี้ก็คือขีดละ
ขีดละสิบห้าบาท
สิบห้านะฮะ
ครับรสชาติเดียวกันนะครับ ลูกค้าอาจจะรู้รสชาติอยู่
<laughs> รสชาติเดียวกันนะฮะ
ที่กินประจำ
คือ
ถ้าซื้อร้านอื่นไปก็จะรู้เลยว่าไม่ใช่ร้านนี้ ใช่ผมซื้อจะรู้เลยครับขายตลาดนัดกินจนรู้อ่ะ
รู้ถึงขนาดนั้นเลย อ่า
ลูกสาวมาซื้อผิดร้านไปยังบอกไม่ใช่ร้านนี้เลย
แล้วพี่ยาวขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
สิบหกปี
สิบหกปี หัวหมูอย่างเดียวเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ย่างสิบบาทเลยพี่เลือกกันก่อนจ้า
ได้ข่าวว่ามีสองสาขามีที่ไหนบ้างพี่
มีชลบุรีด้วย
ชลบุรีนี้ที่ไหนเอ่ย
พนัสนิคม
อำเภอพนัสนิคม
ครับบ้านบึงแถบบ้านบึงนะครับ
บ้านบึง บ้านบึง
แถบ อัลฟาคัตอะโรงงานอัลฟาคัตอะ
อ๋อ อ๋ออัลฟาคัตนะฮะแต่ถ้า
อัลฟาคัต แล้วก็
เพื่อนๆอยากจะมากินที่อยุธยาก็อยู่ตลาดตลาดหน้าองค์การใช่ไหมพี่
ก็ ครับหน้าองค์การด้วยครับ
ขายขายทุกวันไหมพี่
ขายอันนี้ทุกวันครับและตรงนี้ประจำเลย
ทุกวัน ไม่มีวันหยุดเลยใช่ไหมฮะ
ครับไม่มีวันหยุดครับนอกจากหยุดเอง
ไม่มี
นอกจากเหนื่อยครับ
<laughs> เป็นหัวหมูต้มนะฮะ
ครับตัวต้มแบบว่า
หัวหมูต้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ่าน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ่าเนี่ยผมพาดูนะครับแบบนี้นะครับ
ได้เลยจ้า
เป็นหัวหมูต้มนะครับขีดละ
ขืนมีครับตูดครับ
สามสิบบาทนะทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ย แบบนี้เลยนะครับ
นี่ขืน
แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยสามสิบบาทพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับอยู่ที่ตลาดหน้าองค์การจังหวัดอยุธยานะครับก็คือร้านของพี่ยาวมีฮะเดี๋ยวผมขอเบอร์โทรก่อนได้ไหมครับพี่เบอร์โทรอะไรครับผม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองสาม
สองสาม
สองสอง
สองสอง
สี่สี่สาม
สี่สี่สามนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเบอร์ติดต่อสำหรับพี่ยาวหัวหมูนะครับที่ตลาดหน้าองค์กร
ครับสั่งหมูได้ ไหว้สั่งอะไรสั่งได้หมดผมรับไหว้ด้วย
รับไหว้ด้วย
เวลาเทศกาลตรุษจีนตรุษจีนดีเขาก็มาสั่งผมไหว้ไหว้น้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้น้องไหว้นาแล้วแต่
อ่าได้หมด
ได้หมดทุกอย่างขึ้นบ้านบ้านใหม่แล้วแต่
จัดให้จัดให้ได้ทุกอย่าง หัวหมูนี้ต้องต้มกี่ชั่วโมงพี่ถึงจะได้สุกขนาดนี้
ครึ่งครึ่งครึ่งวันตั้งแต่เช้ายันบ่าย
ได้จ้า
ยันเกือบออกเนี่ย เพราะต้องมันถึงจะเปื่อยนิ่ม
ครึ่งวันเลยใช่ไหมฮะกว่าจะได้เนื้อขนาดนี้
ครับ ครับ
อันนี้นะทุกคนจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดของพี่ยาวนะฮะอันนี้พี่ทำเองทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทำเองปั่นเองครับ
โอ้โห
เอาไปเลือกก็ได้พี่จัดย่างไก่ย่างสิบบาทเลยครับพี่เลือกก่อนนะครับ
โอ้ น่ากินมากเลยฮะทุกคน ขายตั้งแต่บ่ายกี่โมงถึงกี่โมงพี่
บ่ายสามโมงครับออกมาตั้งร้าน
บอกบ่ายสามโมงออกตั้งร้านนะฮะ
ถึงก็ประมาณสัก ไม่เกินสามทุ่มครับ
อ๋อ
สองทุ่มแล้วแต่บางวันหมดไวก็กลับไว
หมดไว
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเหลือ
ช่วงนี้เป็นไงบ้างพี่ขายดีเหมือนเมื่อก่อนไหมก่อนโควิดนะ
ไม่ค่อยไม่เหมือน ไม่เหมือนนะ
อืม
เมื่อก่อนดีกว่า
ดีกว่าเยอะเลยใช่ไหมฮะก่อนโควิดนะพี่นะ
ใช่ ตั้งแต่รุ่นทักษิณเนี่ยขายดีมาก
ครับสำหรับหัวหมูต้มของร้านพี่ยาวนะจะมีอยู่ด้วยการขายสองที่นะครับคือตลาดหน้าองค์การกับ จังหวัดชลบุรีอำเภอพนัสนิคมนะครับ ครับทุกคนฮะและนี่ก็คือร้านพี่ยาวหัวหมูต้มนะครับอยู่ที่ตลาดหน้าองค์การจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่ผมพาทุกคนมาดูร้านนี้นะครับเพราะว่าพิเศษก็คือขายถูกมากๆเลยนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆในทุกคน
ครับรีโวครับวนขึ้นไปจอดด้านบนครับสี่สามสี่ครับรีโวครับ
นะครับ เอ่อ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ผ่านไปผ่านมาบริเวณแถวนี้ก็ลองแวะมาอุดหนุนร้านพี่ยาวหัวหมูพะโล้ร้านนี้ได้นะฮะ
รีโวครับวนขึ้นไปจอดด้านบนนะครับไม่จอดรถหลังร้านค้านะครับรีโวครับนะครับ
ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่อง
ไม่จอดรถหลังร้านค้านะครับ
Speed Food Channel นะครับขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม